สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับ สวัสดีแฟนคลับสร้างบ้านครับพี่น้องนะครับ พบกับช่องนายชาแนลนะครับ มาอัปเดตข่าวสารนะครับ บ้านหลังใหม่พี่น้องนี่ครับ บ้านหลังใหม่ อันนี้ก็เป็นบ้านป้าผมเองนะครับ อยู่หลังนะครับ หลังที่นะครับ อันนี้ก็คอกเฟืองผมนะครับ อันนี้ทางหลังก็นาผม นี่พี่น้อง อันนี้นาติดบ้านพี่น้องนี่ครับ นาติดบ้าน ก็ใกล้ๆ บ้านนี่ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ บ้านทรงนี้ก็สิบ้านทรงเดียวกันนะครับ กับบ้านนะครับน้องนะครับ บ้านน้องออเลยพี่น้องนะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับ แต่นี่สิเป็นสี่ห้องนอนนี่ครับ สี่ห้องนอนสองห้องน้ำนี่พี่น้อง อันนี้ก็ตอกเสาเข็มนี่ครับ ตอกลงแหน่บ่ลงแหน่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าดินมันแข็งนี่ครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมง สิเข้า 6 โมงกว่าพี่น้องนะครับ ผมก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอฟซีคือเก่านะครับ บ่ได้ลงคลิปตั้งแต่สงกรานต์พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เลยสงกรานต์มาหลายมื้อแล้ว วันที่ 22 แล้วมื้อนี้นะครับ นะครับ มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ โครงสร้าง อันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงเดียวกันกับนะครับ น้องออเลยพี่น้องครับ นี่เสาเข็ม เสาเข็มประมาณ 30 ต้นนะครับ โครงสร้างส่ำกันหมดนะครับ นี่ครับ อันนี้บ้านหลังเก่าป้านี่ครับ มีแต่พี่น้องหมดละพี่น้องครับนี่ อันนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่พี่น้องนะครับ บ้านหลังใหญ่ ที่แรกว่าจะเอาฐานแพนะครับ ไปๆ มาก็เอาเสาเข็มนะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านดินทรุดนะครับ บ้านทรุดนะครับ ย้านบ้านทรุดลง ฐานแพนะครับ ฐานแพเสาเข็มมันก็ดีกันคนละแบบพี่น้อง แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนี่ครับ มักแบบใดก็เอาแบบนั้นนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ วิธีตอกเสาเข็มนะครับ สวัสดีครับ แล้วบ่มื้อนี้ บ่แล้ว มื้ออื่นครับผม แสดงว่าเราให้ไปบ้านพุ้นบ่ บ้านประดิษฐ์ บ้านประดิษฐ์บ่ เราให้ไปพุ้นบ่ เขา นี่ครับพี่น้อง นี่ล่ะวิธีตอกเสาเข็มนะครับ อันนี้ก็สิเคลื่อนย้ายยากแหน่จักหน่อยนะครับ บ่คือรถนะครับ บ่คือรถ เพราะว่ารถก็เคลื่อนย้ายได้ อันนี้ก็เคลื่อนย้ายด้วยนะครับ รางนะครับ รางเลื่อนพี่น้องนะครับ วิธี ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ นี่คิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งหลายมื้อนะครับ เอฟซีถามมาหลายครับว่าบ้านน้องนะครับ น้องอออนะครับ เฮ็ดหยังแหน่ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ลงรถครับ ลงรถยังบ่ทันแล้วดีนะครับ ลงรถ แล้วก็มีราวสแตนเลสยังบ่ทันได้ติดตั้งนะครับ กับประตูหน้าบ้าน ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานเฮาดีกว่าพี่น้องนะครับ การตอกเสาเข็ม อันนี้จะเป็นรางเลื่อนนะครับ วิธีเคลื่อนย้ายพี่น้อง นี่แหละครับ โครงสร้างเสาเข็มก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานเอื้อยจำปีครับ เดี๋ยวเพิ่นมาสานต่อพี่น้อง ตัดเสานะครับ ขุดหลุมตัดเสาเข็มต่อนะครับ หลังนี้ก็มอบหมายให้นี่ครับ เอื้อยจำปีพี่น้อง นี่ครับ เอื้อยจำปีเป็นคนนะครับ สร้างนะครับ มอบหมายให้เพิ่น หลังนี้ก็ขึ้นเสาเอกเสาโทนี่ครับ วันที่ 28 พี่น้องนะครับ วันที่ 28 ก็ใกล้สิฮอดแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 ฝากเป็นกำลังใจครับ เป็นทีมศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องนะครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 พี่น้องนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็บ้านทรงเดียวกันนะครับ แต่บ้านหลังนี้ก็สิมีสี่ห้องนะครับ สี่ห้องนอนนะครับ พี่น้องก็ถ้าติดตามรับชม เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เกือบซุมื้อนะครับ เพราะว่าใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้านนะครับ ตั้งแต่ต้นมีนาพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ครับ ต้นมีนาที่ว่าสาวน้อยเพิ่นมาลงนี่ครับ นี่ลงที่ว่าบุญงานใหญ่นะครับ 1 มีนาที่ผ่านมาว่าหั่นนี่ งานม่วนแฮงพี่น้อง คนหลายนี่ครับ รถจอด โอ้ย บ่หวาดบ่ไหว พี่ รถล้นมาฮอดทางหลังพี้เด้พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดินมันแข็ง ตอกบ่ลง ก็ตอกส่ำพอได้ล่ะครับ เอาได้ส่ำใดได้ส่ำนั้น เดี๋ยวช่างเพิ่นมาเฮ็ดฐานอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครอบหัวเข็ม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นมุกนี่ครับ มุกห้องนอนที่ว่าเป็นนะครับ เหลี่ยมๆนะครับ รูปทรงบ้านนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ช่างก็เริ่มเก็บของแล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อใหม่ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เริ่มเก็บของแล้ว นี่ครับ เหล็กก็มาส่งแล้วนะครับ ทั้งตะปูทั้งนี่ครับ ไม้อัดนี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 6 โมงกว่าแล้วครับ นี่ครับ ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตบ้านหลังนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง FC คือเก่านะครับ แต่ว่าสิบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ปานใดนะครับ ก็สิพยายามพี่น้องอัปเดตข่าวสารนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกัน คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ